สวัสดีค่ะ ย่อๆเล่าคลิปนี้ก็จะมาต่อดราม่าเรื่องของพ่อไม้นะคะ โดยจะหยิบยกเอาการโพสต์ของลุงก๊อฟมา เพราะว่าลุงก๊อฟฟาดแรงในกรณีของน้องชายไมค์พิรัชต์ที่กำลังออกมาเรียกร้องสิทธิ์ในการปกครองร่วมเกี่ยวกับบุตรชายของตน โดยโพสต์นี้ก๊อฟได้โพสต์หลังจากที่น้องชายไปออกรายการโหนกระแสมา มีข้อความว่า อยากได้อะไรคนเราควรหาเอาเอง ไม่ใช่บอกทีทำทีลงภาพที ลงบ่อยลงเก่งให้คนคิดว่าทำ ส่วนคนทำทำไปดิ อยู่ห้องคนเดียวนั่งแกะบทภาษาจีนเป็นเดือนๆ ให้คนขับรถสอนการบ้านเด็ก พอถามทำไมทำงี้ อีกวันลงสตอรี่สอนเองดัก ส่วนเพื่อนปากดีจุดไฟเพิ่มเชื้อเก่ง น้องชายผมไม่ใช่คนเสียน้ำตาง่ายๆ ยากมาก ในชีวิตที่ผมเห็นเขาเป็นแบบนี้ แทบไม่เคยเลย ยิ่งพอโตมาไม่เห็นเลย มันบีบใจมาก หยุดทำร้ายคนคนหนึ่งที่พยายามทำเพื่อลูก อย่าให้ร่างสองผมออก ก็ได้มีชาวทวิตเตียนเข้ามาคอมเมนต์เกี่ยวกับโพสต์นี้ของลุงก๊อฟเยอะแยะมากมาย เรายกมาบางคอมเมนต์ที่คิดว่าน่าสนใจนะคะ แนะนำได้ไหมคะ เข้าใจว่าสงสารน้องนะคะ คือถ้าไม่ให้เงินผู้หญิงเลย คือให้นางลองใช้ชีวิตเองแบบเดี่ยวๆ คนเดียวเลย ใช้เงินค่าเทอม ค่าคนขับรถ ค่าพี่เลี้ยง ให้ใส่บัญชีทุกๆเดือน รอน้องโต น้องเข้าใจสังคมมากขึ้น แล้วค่อยให้น้องตัดสินใจด้วยตัวเอง มันจะดีไหมคะ แฮชแท็ก เข้มแข็งนะพ่อไมค์ของแม็กซ์เวลล์ แสดงว่าที่เคยเห็นที่ร้านอาหารก็ของจริง เพราะเราก็เคยเห็นแต่พี่เลี้ยงดูแม็กซ์เวลล์ ส่วนคนแม่ไลฟ์ IG คุยสนุกสนาน ไม่ได้สนใจว่าลูกอยากจะหยิบอาหารนั่นนี่ ลูกกินข้าวอะไรเลย ถ้าอะไรที่ออกจากปากลุงกอล์ฟเราเชื่อ เคยเจอนางกับน้องที่งานประกวดนางงามที่ภูเก็ต คือที่เขาทวิตกันจริงหมดเลย พี่ก๊อฟยังเคยแอบสงสัยเลยว่าทำไมไม่ค่อยสนใจ เอาใจใส่ลูกเท่าที่ควร แต่ช่วงนั้นมีคนว่าน้องชายพี่สร้างภาพว่ารักลูกก็เยอะไปอีก เลยไม่เชื่อฝั่งไหนเลย ตอนนี้ตาสว่างละ ในเมื่อตกลงกันไม่ได้ก็ให้ศาลเขาช่วยหาจุดกึ่งกลางดีกว่าค่ะ อย่างที่คุณไม้ทำถูกต้องแล้ว เพราะต่างประเทศเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่รัฐเข้าดูแล ทั้งเรื่องการเจอลูกเดือนละกี่ครั้ง สามารถเจอที่ไหนได้บ้าง ทั้งเรื่องค่าใช้จ่ายที่เราให้ใคร ให้ใช้จ่ายอะไร ประมาณนี้ค่ะ เพื่อความยุติธรรมและโปร่งใส แล้วนี่ก็คือบางส่วนของดราม่านะคะ บายแล้วค่ะ บายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ บาย